ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพิธีกรและศิลปินทั้งหมดจาก BangChannel เย้ มาเลยมาเลยเสียงมา โอเคโอเค ซึ่งนะครับ พวกเขาเหล่านี้นะครับทั้งหมดเลยจะอยู่ด้วยกันนะครับเฉลิมฉลองนะครับความ fantastic ด้วยกันตลอดสองชั่วโมงเต็มรักใครเชียร์ใครกรี๊ดให้สุดเสียงเลยนะครับ เอาล่ะที่รักจ๋าพอก่อนมา
นี้ สุดเส้นทางของเรารักไม่จบที่ตรงนี้อยากให้เธอรู้ว่ารัก
เป็นศิลปินที่น่ารักกับ BangChannel ของเรามาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะได้ติดตามกันนะครับว่าตลอดระยะเวลาสี่ปี BangChannel เรามีอะไรมาบ้างนะครับและเราจะมีอะไรใหม่ๆในปีต่อๆไปบ้างครับแป๊บเดียวกับ Bang Birthday Party Fantastic Four
เก่ง หรือคงผิดที่ ถ้าหากมันเพลอ
สวัสดีครับ ผมว่านครับจาก Pepsi For Me Please ครับ ตอนนี้เนี่ยเวลา เอ เอฟ มาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าป้ายไฟเนี่ยจะกระจุยกระจายเลย แล้วตอนนี้เนี่ยป้ายไฟเขาก็ชูกันแล้วนะครับ สีเขียวเต็มไปหมดคาชาคาชาอะไรเต็มไปหมดเลย ก็หวังว่าจะถูกใจพวกเขานะครับ เพราะตอนนี้อยู่กับ เอ เอฟ เก้า ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กรีนครับ เอ เอฟ เจ็ด ครับผม
เอาล่ะครับ เอาล่ะครับเอานี่เขารวมรุ่นวันนี้วันนี้ไหนๆก็วันเกิดก็ reunion เลยแล้วกันครับเชิญครับ ครับข้างล่างข้างล่างไหมครับข้างล่างข้างล่าง โอ้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
จะก้าวหน้าหรือจะก้าวหลังครับ
เอออีกก้าวเดียวก็สุดขอบแล้ว ขอโทษ เอ เอฟ สอง ค่ะค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับต้น เอ เอฟ แปด ครับ
ต้องครับ แล้วอีกฝั่งตรงนู้นโอ้ยแอบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคยังไงให้เขาให้ เอ เอฟ เนี่ยอวยพรหน่อยดีกว่าครับ สำหรับวันเกิดของ BangChannel ครบสี่ปีครับ
ครับ ก็ขอให้ <laughs> ดูที่ดูไม่จอบปากเลย ก็ขอให้นะฮะ BangChannel นะครับอยู่ ให้พวกเราได้ดูเป็นนานๆนะครับ ขอให้แฟนๆทุกคนทีมงานเบื้องหลังนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็พวกเราจะเป็นแฟน BangChannel ตลอดไปครับผม
ขอบคุณยา ขอบคุณแทนเพื่อนๆที่แบงด้วยนั่นเองครับแล้ววันนี้เนี่ยเขาเตรียมโชว์พิเศษมาด้วยครับจากคุณต้นคชาพัชชาเชิญเลยครับ
สวัสดีฮะ
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แต่ที่ยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะเขาคนปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ
ขอโทษที่ความอดทน ไม่พอ กับการที่ฉันนั่งรอ ที่รักกันวันนั้นมันคงไม่มีอีกทีว่าที่ต้องจากไปสักที มันคงจะดีให้เธอ ได้หาใคร ที่จะทนได้พอจะรักได้ไว้ ฉันจำไม่ได้ใครคือเธอ จำไม่ได้ว่าเคยรักคนแปลกตาที่ดูไม่รู้จักเธอคงทักคนผิดไปฉันจำได้ดีว่าเคยช้ำเจ็บจากรักและคนที่หลายใจ เธอเป็นใครฉันจำไม่ได้คือยังไงไม่มีในความทรงจำ ดูยังไง ไม่มีในความทรงจำ
อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจะกรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ ใครคนที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญ ที่ชีวิตรอคอยอยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอบหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบๆกายใครคนไหนคือเธอ อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพัน เพื่อตามสหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพัน รอบๆกายขอแค่ใครสักคน คนเดียวในจักรวาล ต่างก็รู้ดีคิดอะไรคิดอะไรใจไม่ตรงกันอยู่รอตั้งนานคิดยังไงพูดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นพูดมาสักครั้ง ถ้าหากรักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้า ช้าเลยจะฟังให้ชื่น ใจ เข้าเข้ามาถ้าหากรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักรักกันแค่สาม Happy birthday to Bang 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 Happy birthday to Bang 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 Happy birthday to Bang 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 Happy birthday
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ในฐานะที่อายุน้อยสุดในวันนี้นะคะ
ครับ
<laughs> ก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกันค่ะ พวกเรานะคะ ศิลปินจาก True Fantasia ค่ะอวยพรสี่ขวบแล้วกำลังรู้เรื่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ขอให้แบงนะเกิดเกิดมาแล้วทั้งทีเป็นเยาวชนที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดี เอ๊ะเหมือนสอนเด็กเลยอ่ะ <laughs> อยู่กับพวกเรานานๆนะคะ แล้วก็ฝากผลงานของพวกเราทุกๆ คนด้วยค่ะ
ครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อีอีอีตัวกลางมาได้ไงอ่ะ
หมายจะถีบหรือเปล่า
รางวัลยอดมนุษย์วีเจหญิง
อ่ะลองฟังดูนะคะ
ขอขอบคุณนะครับเค้กนะครับ แล้วก็คัพเค้กจากแพนดอร่าขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ตอนนี้สามารถเป่าได้เลยนะฮะแล้วก็ทานได้เลยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับวีเจจาก BangChannel แล้วก็ศิลปินทุกคนที่มาร่วมอวยพรด้วยนะครับ แล้วก็
ที่สำคัญที่สุด
ครับผม
ต้องขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่อยู่ในวันนี้นะครับ ไม่มีพวกคุณนะครับ BangChannel ไม่มีวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยครับเยี่ยมมาก
ขอบคุณนะที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้นะและเราก็สัญญาว่าเราจะเดินไปข้างหน้าในปีต่อๆไปแน่นอนนะฮะ Fantastic จะเกิดขึ้นนะฮะในปีที่ห้าต่อไปแน่นอนครับ
ใช่แล้วนะครับยังไงนะครับตอนนี้
Happy birthday.